บ้านหลังใหม่ที่เหมาะกับสายมูโดยเฉพาะ มาดูที่จอดรถกันก่อนเลยค่ะ จอดได้ถึงสองคันเหมือนเดิมเลยนะคะ แถมเราติดตั้งปลั๊กไว้ให้หมดแล้วนะอะอะอะที่ไม่เหมือนเดิมก็โซนหน้าบ้านเลยค่ะ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะ แล้วก็มี step ทางเดินขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จิปุ๋งจิใจสุดๆเลย เอ๊ะ แต่เก็บรองเท้าไว้ไหนดีนะอ้อนี่เลยมีตู้รองเท้าไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยนะ ที่บอกว่าบ้านนี้เหมาะกับสายมูก็ตรงนี้เลยค่ะ จะหมูกระทะหรือว่าหมูย่างก็ได้นะกินเสร็จแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้เลยจ้า มาดูข้างในบ้านกันต่อเลยค่ะ ว้าวโต๊ะกินเขาหกที่นั่งนะคะ โอ้โห มีจัดชุดจานชามเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้ย้ำนะคะว่าโครงการเขาให้ไปเลยจ้า มาต่อกันที่ห้องครัวนะคะ เรามีเคาน์เตอร์ครัว top หินแท้แบบนี้ให้เลย หรือใครจะเปลี่ยนเป็นบาร์ก็เลิศนะ ตู้ built-in ทางด้านนี้เราก็บิวเก็บของไว้ให้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ตู้เย็นก็มีให้เด้อสี่ประตูจุกๆไปเลย ตรงนี้สามารถใส่เตาอบไมโครเวฟได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใส่เป็นเครื่องซักผ้าเลยจ้า ทางด้านนี้เราติดตั้ง hood ดูดควันแล้วก็เตาแก๊สของแฮฟเล่ไว้นะคะ ตรงนี้ใส่ถังแก๊สเก็บของได้อีกเต็มพืชเลยค่ะ อ่างล้างจานเราก็ให้แบบใหญ่เลยนะคะ ทางนี้มีช่องเก็บของเยอะมากๆเลยอ้อใครอยากจะต่อครัวไทยทางด้านนี้เลยจ้า เรามีพื้นที่ต่อครัวไทยอีกเยอะมากๆเลยนะคะ และที่ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ตรงนี้ห้องรับแขกสวยจึ้งมากเลยใช่ไหมคะ มาต่อกันที่ห้องน้ำเลยค่ะ โอ้โห ห้องน้ำรวมอะไรกันนี่ใหญ่มากๆเลย มีฝักบัวให้แล้วดู จะหาว่าขี้โมหรือเปล่า บ้านหลังนี้มีห้องนอนล่างด้วยนะคะ แล้วใหญ่มาก มี built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แถม โอ้โห มีโซฟาอีก โอ้โห กว้างอะไรขนาดนั้น ใครคิดว่าห้องนี้ peak แล้ว ยังจ้า มาดูที่ห้องนี้ก่อนเลยค่ะ ห้องเก็บของ ห้องแห่งความลับแบบสุดๆ นึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ มีตู้ไฟ safety card ปลั๊กไม่ดูดแน่นอนค่ะ มา ไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลย ขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่อึดอัดเลย แขกไปใครมาเห็นหมด มาดูห้องนอนไงกันเลยเจ้า ห้องนี้มีระเบียงด้วยนะคะอุ้ยมองเห็นเพื่อนบ้านด้วย บอกเลยโครงการนี้เขาบ้านสวยทุกหลังเลยจริงๆ เตียง หก ฟุตพร้อมเฟอร์ built-in วางทีวีก็มีให้หมดแล้วนะ มาทางนี้เรามี walk in closet ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ อะไรมันจะเลิศขนาดนั้น บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าห้องนอนข้างบนเนี้ยมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง แต่ในห้องนี้จะพิเศษนะคะ มี rain shower ก๊อกผสมแถมมีอ่างอาบน้ำด้วยจ้า มาต่อกันที่ห้องนอนกลางเลยค่ะ ห้องนี้บอกเลยว่าสวยเหมือนเดิม และที่สำคัญนี่เลยจ้ากระจก walk in closet มาอีกแล้ว อะไรนี่ให้สองห้องเลยเหรอ และแน่นอนต้องมีห้องน้ำในตัวด้วยจ้า โอ้โห ไม่ได้แคบเลยนะคะเนี่ย ที่ห้องนอนเล็กค่ะนี่เลย จัดเตียงสามฟุตครึ่งสำหรับคุณน้องคุณหนู แต่จะเปลี่ยนเป็นเตียงห้าฟุตก็ได้นะ พื้นที่ในห้องยังเหลือเปลือะเลยค่ะ ห้องน้ำพิเศษอีกแล้วค่ะ มีช่องแสงแถมสุขภัณฑ์เป็นสีดำอ้าวกระจกไม่เหมือนใคร โอ้ เปิดได้ เก็บของได้ ยัง ยังมีระเบียงที่สองอีกเหรอ โอ้ย ให้อะไรเยอะขนาดนั้นคุ้มรีบมาเลย บ้านธนกฤษเชียงใหม่ ให้ครบจบในที่เดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย จ้า